พระนางฮัตเชปซุตสตรีผู้เป็นฟาโรห์ พระนางฮัตเชปซุตคือฟาโรห์สตรีผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของอียิปต์โบราณ ทรงปกครองบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองเป็นระยะเวลายาวนานกว่าฟาโรห์หญิงองค์อื่นใดในประวัติศาสตร์ พระองค์แต่งองค์ทรงเครื่องเยี่ยงบุรุษฟาโรห์ จนทำให้บางครั้งเราก็ขนานนามพระองค์ว่า ราชินีมีเครา มาจากการที่พระนางได้สวมเคราปลอมเหมือนบุรุษฟาโรห์ทำกัน เมื่อประมาณ 1,470 ปีก่อนคริสตกาลฟาโรห์ทุทโมซิสที่สองขึ้นครองบัลลังก์พระชายาของพระองค์ก็คือพระนางฮัตเชปซุต แต่ทุทโมซิสที่สองยังมีพระชายาองค์รองอีกองค์หนึ่งชื่อว่าไอซิส ทุทโมซิสที่สองกับฮัตเชปซุตไม่มีโอรสที่สามารถครองบัลลังก์ต่อจากพระองค์ได้เลย ทั้งคู่มีเพียงธิดาองค์เดียว ขณะที่พระชายาองค์รองไอซิสมีพระโอรสคือทุตโมสอที่สามซึ่งต่อมาได้สืบราชสมบัติต่อจากทุตโมสอที่สองเป็นฟาโรห์ทุทโมซิสที่สามผู้โด่ง